ออกมาเบิ่งนาจ้ะ มื้อนี้ลอยออกมาเบิ่งนา หนีคนป่วยออกมาเบิ่งนาจ้ะ ลอยมาเบิ่งนา บ่ทันได้เห็นข้าวเนาะ ว่าข้าวงามบ่ ข้าวงามหรือบ่งาม มื้อนี้เลยลอยออกมาเบิ่ง ข้าวปีนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ลอยออกมาเบิ่งข้าว ลอยออกมาเบิ่งนา มาเบิ่งว่าใกล้พอเกี่ยวหรือยังจ้ะ พอเกี่ยวแล้วนะคะ พอเกี่ยวแล้ว พอเกี่ยวแล้ว ฮวงข้าว ข้าวพอเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาช่วงนี้ก็สิเกี่ยวข้าวกันเนาะ น้ำแห้งเบิดเลยอะ ปลาขอนบ่มีแล้ว ปีนี้ปล่อยน้ำออกเบิดค่ะ เพราะว่าปีกายนี่น้ำมันหลาย ปีนี้เลยปล่อยน้ำออกเบิดเลยจ้ะ ปล่อยน้ำออกตั้งแต่เดือนตุลาเนาะ ปล่อยถิ่มเบิดเลยจ้ะ เลยบ่มีปลาขอนปีนี้ พอเกี่ยวแล้วจ้ะ พอเกี่ยวแล้ว พอเกี่ยวแล้ว